มีคำถามกลุ่มหนึ่งที่ถูกถามมาบ่อยที่สุด นั่นก็คือเรื่องของการช่วยตัวเอง การสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองนั่นเอง
ค่ะแม้แต่คุณผู้หญิงก็ถามเข้ามาเยอะนะคะเรื่องนี้แต่เข้าใจว่า
โอ้อย่างนั้นแหละฮะ
ต้องแอบถามเพราะว่าส่วนใหญ่จะมาทางเว็บไซต์นะคะแล้วก็ไม่อยากให้ปรากฏชื่อนะคะเพราะว่าเรื่องนี้ถ้าคุยกันในวงนี้ผู้หญิงหลายท่านคงต้องปิดหน้าคุยกันด้วยความอายนะคะแต่ว่าก็มีผู้หญิงอีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่พูดถึงเรื่องนี้อย่างเปิดเผยนะคะอาจจะคุยกันน่าสนุกทีเดียวละค่ะ
อ๋อ ครับ โอ้ นั่นน่ะสิครับ แต่จากประสบการณ์ ทั่วๆไปนะครับรู้สึกกลุ่มหลังที่คุยกันอย่างเปิดเผยนี่จะน้อยกว่านะครับโดย ผู้หญิงไทยส่วนใหญ่เนี่ยค่อนข้างอายนะเวลาคุยกันเรื่องเพศนี่จะอายนะครับแล้วก็บางคนบอกว่าแม้แค่คิดนี่ยังไม่กล้าเลย
ค่ะนะคะแล้วก็สำหรับผู้หญิงเนี่ยนะคะบางท่านคิดว่าเป็นเรื่องของความผิดบางทีนึกว่าเป็นเรื่องบาปไปเลยนะคะอาจจะแย่ยิ่งกว่าไปมีความสัมพันธ์กับผู้ชายจริงๆด้วยซ้ำไปละค่ะ
<laughs> ครับ โอ้อย่าว่าแต่ผู้หญิงเลยครับคุณหมอผู้ชายเองเนี่ยหลายคนก็มีความวิตกกังวลนะครับว่าการช่วยตัวเองเนี่ยอาจจะทำให้ตัวเอง
ค่ะ
เตี้ยนะฮะหรือหมกมุ่นเกินไปกระสุนหมดอะไรทำนองนี้อาจจะเป็นความคิดที่ผิดหรือถูกก็ยังไม่ทราบนะครับหลายคน
ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้คงต้องมาหาคำตอบให้กระจ่างในเรื่องนี้นะคะว่าอะไรคือความเข้าใจผิดอะไรคือสิ่งที่ถูกต้องนะคะพบกับวิทยากรนะคะประจำรายการของเราซึ่งขณะนี้กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องเพศระดับประเทศไปแล้วนะคะ
อย่างนั้น
ค่ะพบกับคุณหมอสุกมลวิภาวีพลกุลค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณหมอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ คำถามแรกเลยนะครับคุณหมอว่าทำไมต้องมีการช่วยตัวเอง และทุกคนควรจะเรียนรู้การช่วยตัวเองอย่างถูกวิธีหรือเปล่า
ครับอารมณ์ทางเพศเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้โดยในภาวะปกติ ซึ่งอาจจะมีผลจากสิ่งเร้าภายนอกใช่ไหมฮะโดยเฉพาะทางตาที่เห็นรูป หรือว่าผิวหนังได้รับการสัมผัส
ครับ
พอมีสิ่งเร้าปุ๊บก็จะเกิดอารมณ์ทางเพศเกิดการตื่นตัวนะครับหรืออาจจะเกิดจากสิ่งเร้าภายในได้ เช่น คุณผู้หญิงเนี่ยในช่วง 2-3 วันก่อนหน้าจะมีประจำเดือนเนี่ยการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนเนี่ยจะกระตุ้นให้มีอารมณ์ทางเพศได้สูงขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่มีคู่
ครับ
เช่นยังเป็นคนโสดอยู่เป็นเด็กนักเรียนนะครับหรือว่าช่วงนั้นเนี่ยสามีหรือว่าภรรยาคู่สมรสเนี่ยไม่อยู่เนี่ย
หรือป่วย
ก็จะเป็นช่วงเวลาที่สามารถที่จะ จัดการกับอารมณ์ความต้องการตรงนี้ได้อย่างเหมาะสมถือว่าเป็นกิจกรรมทางเพศที่เหมาะสมอย่างยิ่ง
ครับ
งั้นฟังดูก็ดูเหมือนว่าตั้งแต่เริ่มมีฮอร์โมนทางเพศในกลุ่มเด็กวัยรุ่นนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำได้และเป็นเรื่องปกติไหมคะถ้าเป็นในเด็กเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ ตั้งแต่วัยรุ่นเป็นต้นไปพอฮอร์โมนทางเพศทำงานแล้วเนี่ยนะครับก็จะเกิดอารมณ์ความต้องการทางเพศความใคร่หรือว่าความกำหนัดแล้วแต่ว่าเราจะเรียกอย่างไหนนะครับก็เด็กก็เรียนรู้ด้วยตัวเองอะฮะจะเรียก
ค่ะ
ครับครับ
ว่าสำเร็จความรู้ด้วยตนเองก็ได้
<laughs> สำหรับเขาด้วย
นะครับก็คือลองผิดลองถูกสัมผัสไปสัมผัสมาเกิดการตื่นตัวนะทำไปทำมาก็จะถึงจุดที่เกิดอาการเสียวสุดยอด ซึ่งลักษณะตรงนี้เราจะเรียกก็ต่อเมื่อเป็นเด็กวัยรุ่นขึ้นไปเราจะไม่เรียกในเด็กเล็กๆ